ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อืมอืมอืมอาเจริญพรเจริญพรพร
โอ้ใกล้มือแล้ว FC ว่าจะคือเก่าบ่เนาะปู่จ๋าปู่
เออเห็นอหยังคือปอกปอกแปลกแปลก
เออคือกันนั่นแหล้วปู่
ครับผมเนาะ
นี่สร้างดิ
มาตามแนวทางปู่วัดป่าอุดรครับผมเนาะ
อ่า
อืมอืมอืมแต่เมื่อนั้นล่ะปู่ก็ไปสั่งไปสั่งอันปูน
ครับ
ไปสั่งปูนก็เลยอันจะเขาบันผู้สั่งของสั่งหยังอันบินบันอยากออกเป็นสามตัวโต๊ดจังสีหน้ากันสั่งปูนสั่งหยังสีหน้าคือยังหวดหวดเทนาออกจากกุฏิไปหาหนาต้นโพธิ์กัน
โอ้คันนี้ ครับ
สามตัวโต๊ดผู้ที่อันหวดนั่นก็ได้หวดล่องน้ำคือกัน
โอ้คันมีการสร้างของ
จากบัดนี้ก็เลยไปสั่งปูนมาเทอันนานี่ล่ะสารพุ่มฟูนี่ล่ะ
โอ้หน้าหอห้องแล้วคุณปู่
ครับผม
ก็เลยมีบินสั่งของซะเลยบัดนี้
ครับ
อืม
นี่มีบินสั่งของมาบัดมันก็ตรงกันกับอัน ตรงกันกับอันนั้นที่เมื่อจุดธูปขอผู้อยู่อัน
อยู่อยู่หอ
อัน ผู้อยู่วัดอันนี้บัดนี้
โอ้ มันตรงกัน
อ้าวที่บังเอิญคักแต่ละปัว
เออ เออบังเอิญนั่นหัวบินมัน เขียนแบงจึงครึ่งเลยมาเอ้าเฮ้ยจังเป็นจังสี่เนาะว่านี่สิบ่แม่นหรอบ่เนาะซั่นหรอก
โอ้
อืม
อันตอนนั้นศูนย์สี่สามพะนะ
ปาดตัว
ศูนย์สี่สาม
สามตัวบ่เลยบัดนี้
อืม
แล้วก็อันทั้งอันส่วนหางมันมันอยู่หัวหัวบินกันศูนย์สี่สามแล้วทั้งหางมันก็เป็นสามสี่อีกบัดนี้
โอ้ โอ้
ทั้งสามสี่ทั้งสี่สาม
อืม
เออ นั่นละกูก็เลยว่าห่วยมันก็ตรงกับเลขถูกก็แท้สำหรับที่ว่ามันสามตัวนี่บ่ตรงแต่ว่า แต่ว่าตัวตัวราคาของอันเดี๋ยวปูเบิ่งบินกัน
จ้า
ครับผม
บินอยู่บินอยู่ในห้องบ่ได้เอาบินออกมานำ
อืม
ตัวราคาของอันมันมีอยู่
เอาผู้ใดรอแนวทางปู่วัดป่าอุดรเด้อพี่น้อง FC เด้อพิจารณาดู
อืม ว่าจะต้องบอกอ่าเอาตรวจเอาเด้อ
ค่ะปูค่ะ
บินราคาของก็เป็นเก้าเก้าสองห้า
เก้าเก้าสองห้า
อืมเขาตัดเป็นกับสองห้านั่นละ
อืม
ตัดตัดสามตัวก็เป็นเก้าสองห้า
อืม
ค่ะ
ครับผม
อืมเพราะว่าแต่ว่ากับสองห้าก็เอาลงกันสองสี่มันได้เพราะว่าบางอย่างเน้นสองสี่อะไรเกิดมาตัวนี้วันเดียว
หงายทวนอีกว่าปัว
เออ เพราะว่าบินบินนี่มันจังไหนมาสองห้าจะเนี่ย
อื ม
ไปเปิดบ้านเนี่ยไปบ้าน ไปเปิดเงินน้ำหนองสาวกันเขาก็ได้สองสี่สองหาเอ้าก็ตรงกันแท้จังหรอก
โอ้เพิ่นได้มาบ่ปู่มันเข้ามันเข้าดีบ่
อืม
หมดเบิ่งหนึ่งหันเพิ่นก็ทั้งบนทั้งล่างนี่แม่ทั้งหนึ่งสี่ทั้งเงิน
โอ
อันนั้นทั้ง้หนึ่งสี่ทั้งสามทั้งเก้าสามไหม
งวดที่แล้วเพิ่นถือทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ครับผม
เออ
อืม
เดี๋ยวก็ว่าหลายตัวเนี่ยเราบอกหนึ่งสี่แล้วกันเมื่อสิออกเมื่อสิออกเลยย่ำมือประมาณจะสามสี่โมงเลยก็บอกว่าตัวเดียวเลยคืออ่าเก้าสามเลยว่าสั่น
อืม
โอ้ วันนี้เพิ่นได้มาสองสี่นี่บ่ค่ะปู่
เออวันนี้เลยสองสี่กับสองหาตรงนั้นก็เรียกกู้เลยนะ
โอ
โอ้มันตรงกัน้เด้อพี่น้อง FC เด้อฟังมึงคักๆ
เรียกตรงกันเลยนะ
ครับผม
แต่นั่นแหละเขาบอกไว้เรื่องสองสี่สองหาแล้วก็สี่สาม
อืม สี่สาม
เออตัวเจ้าตัวตัวหัวปินตัวเน้นๆก็คือศูนย์สี่สามนั่นล่ะ
จ้า
อืม
อืมโอ้
ตัวผู้วงกลมไว้ได้ตัวนี้วงกลมแดงได้อ่าทั้งสองของมาคู่อะไรตัวนี้ล่ะเน้นเลยตัวนี้สนอง
ศูนย์สี่สามนี่เหรอครับปู่
แม่ศูนย์สี่สามนี่ล่ะ
อืม
ตรงกันกับ
ตัวนี้เลย
อ๋อ
ชุบนั้นเป็นตัวกันก็ได้
อืม
พอตรงกับเลขทูกกู้ครับกดไว้ไหมว่าเรียกลูกลูกกู้กันเลยศูนย์สี่แม่นมาล่ะ
ค่ะ
ครับผม
หัวบินมากกันศูนย์สี่สามนี่บัดนี้ปูก็เลยมั่นใจเลยบัดนี้
โอ้ ครับ
ที่ว่าแตกสามตัวบัดนี้เพราะสันนี่
อืม อืม แสดงว่าอันมีเพิ่มเติมนี่คือบินนี่แหล้วเนาะปูเนาะศูนย์สี่สาม
เออ เอ้าเห็นว่าเฮาจุดทูบงวดที่แรกที่ก็ยังเป็นก็ยังได้หนึ่งศูนย์เก้าแม่นบ่คั่น
ครับผม
มันก็ออกหนึ่งศูนย์หกแม่นบ่ล่ะขนาดหัวแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ให้ครับเอ๊ะจบแล้วก็ลางก็เจ็ดศูนย์เต็มๆบ่ได้กลับพุ่นนี้ผู้จับออกก็เลย
อืม
งวดงวดเขาขอที่แรกแหม
ค่ะปู
ครับผม
นี่เป็นงวดที่สองเนี่ยงวดจุดธูปที่แรกที่สองเนี่ยนี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
อืม
เออนี่งวดที่สองแต่ว่างวดที่เพิ่นให้สองตัวงวดนั้นไก่สองตัวเหมือนกันเพิ่นบังตัวกลาง
ครับผม
อืม
เพิ่นเพิ่นบังตัวกลางเขาว่าเป็นคือรูปเจดีย์กับตู้กับตีใส่เน้นเข้าศูนย์เลยแม่นบ่ล่ะเออออกมากับศูนย์มันก็แม่นเลยนะ
ครับ
เพียงแต่ว่าเก่ามันเลยแต่หันหัวหกกับเก่าตัวเดียวกันเท่านั้นละเออ
อืม แต่ว่า
ก็คือวันหนึ่งหันละปูบอกว่าเก่ากับหกกับตัวเดียวกันกันมันปูมีครับปูหันหัวก็สิได้แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
โอ้ยกันจังปูเสือได้มันก็บ่เหลือแล้วสามตัวมันก็แตกซะสู้ซาไส้ล้นแล้ว
แต่ปูงวดนี้นิมิตจักหน่อยไปครับ
เป็นนิมิตนั่นคือสิแม่นเพิ่นสิมาเน้นมื้อสุดท้ายว่ะ
นะ
โอ
ก่อน้ที่ว่าจั่งซั่นเทิงผู้ก็เบิ่งงานเบิ่งหยังนำต่างบัดนี้
โอ
สมอ้งมันก็เลยไปทางงานอยู่
โอ้ก็เลยบ่ได้จิตจิตจิตบ่นิ่งติปู
เออ เออก็เลยคิดไปทั้งของทั้งนั้นทั้งเที่ยวไปซื้อของแทบทุกมื้อน่ะ
โอ
โอ้้สาปัว
เออ
โอ้ครับผมครับผม
กันแม่นเขามาเห็นนี่กันห้วยแพ้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ววันต่อไป
โอ
โอ้
ก็จะเต็ม้ร้อยแล้วว่าจะ
เอางวด
เออแค่สิเตรียมร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แตกงวดนี้แล้วปู
อ่า
เมื่อคืนมันก็มาเดินไฟแล้วแม่
แตก
โอ้เอาไฟเขาแล้ว
ครับผม
เออเดินไฟแล้วก็ติดไฟนี่ก็เต็มร้อยตัวตัวแม่นบ่ล่ะ
ครับ
จ้าปูจ้า
เออนั่นละเพื่อมากันเกิดมันพากันได้เขามากันทีได้ห้องอยู่ละโหเลยละว่า
อืม
อ๋อนี่
มันไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
โอ้ครับผมแต่ว่าการสิแล้วแล้ว
แต่ว่าเจ็บที่มันก็ไม่ต้องผู้ใจดีดอกเพราะถ้าทั้งยูทูบของมาทั้งโยมของมากันว่าสังกะสีบ่พอกันได้มุ่งเลยนะว่าเล็กบ่พอก็ได้ใส่ได้นะโยจะมันเพิ่นดีสุคนเอฟซีไหม
ครับผม
บ่อยู่ไกลเด้เพิ่นบ่อยากออกน้ำซื่อๆอยู่อุดรเฮานี่ก็มี
โอ้โยมแม่มเนี่ยที่ปัว
เมื่อเมื่อเมื่ออันนั้นอันหมายยังกับเตรียมของมาก็ว่าบ่ว่าสังกะสีมื้อนั้นกับเล็กแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ว่าเท่าใดล่ะปู่นั่น
อ่า
ปู่ก็สั่งมาใส่ก่อนกัน มันก็มื้อเด็ดปุ่นแล้วว่าท่านมันก็โอนมาให้เลยนะพ่อเลยอย่างน่ะ
โอ้
โอ้
โอ้โอ้โอ้
หาตัวสายบุญเนาะปูเนาะ
บัดนี้ก็ เออสายบุญยังว่าเพิ่นมีแต่ผู้ใจดีๆก็ยังว่า ว่าจะเฮาว่าเฮ็ดว่าสร้างโอ้ยบ่ได้แท้มันเพิ่นท่านท้องออกมาได้เห็นแล้วเพิ่นน่ะเห็นแล้วเพิ่นก็นั่นล้วนนะ
ครับผม ครับ
บัดเมื่อเทคอนกรีตอีกเด้บัดนี้เทคอนกรีตอีกกันพื้นเด้บัดนี้
ค่ะ
อืม
กูก็ว้าถ้าเทียบ่มีงานเฮ็ดนี่สร้างก็สิหนีก่อนกันก็เลยไปทางร้านทางร้านเพิ่นก็ให้เซ็นบัดนี้กูก็เลยเซ็นมาเลยเดี๋ยวนี้บัดนี้
โอ้
อ่า
มีแค่ว่าสันทปู
เพราะเมื่อวานนี้ปู
อ่า
ขาดที่ยังแนวซั่นห้วยเซ็นเข้ามาแล้วเทคอนกรีตแล้วก็
อ่า
โอนมาเมื่อวานนี้บัดนี้ก็เลย
อ่า
โอ้มีแต่ผู้ใจดีๆก็ยังว่า FC แม่เพิ่นเห็นเห็นเฮาเห็นอีหลีเนาะ
อืม ครับผมเห็ดเห็ด
เออเฮาเห็นอีหลีเฮาเห็นให้เห็นแล้วว่าเจ้าโอนมาเฮาก็เห็นให้เห็นล้นล่ะ
ครับผม
เพิ่นก็เสียใจว่าเฮาเฮ็ดใส่วัดเนาะ
ครับ
ค่ะปูค่ะ
มันก็อยากได้บุญได้กุศลนำคือเออก็ห่วยก็ยังว่าเดี๋ยว90%ก็ยังว่ากันมันให้เขามาทายมื้อนี้ก็ได้ว่าโหล้นแล้ว
อืม อ๋อ
เออ
อ่าเอาเดินทางต่องวดพุ่นละปูเดี๋ยวค่อยได้เจอกันนะคะ
อืม
มื้อนี้ก็ใกล้แล้ว
เออเออแมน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 
จ้าปูจ้า
อืมไก่มันไปลาไปล่ะ
ค่ะปูค่ะ
ครับผม อ่า ที่แน่ๆก็ศูนย์สี่สามนะ
เอาเอา
ที่แน่ๆศูนย์สี่สามเนาะค่ะ
ปูเนาะ
แมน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 ตัวตัวหัวหัวนี่หัวบินนี่ล่ะตรงกันกับเลขทูปปูก็เลย
ปู
มั่นใจเลย
อืม
เอาครับผม
ศูนย์สี่สามนะคะ
เออศูนย์ ศูนย์ศูนย์สี่สามเหรอวงกลมแดงเลยพร้อม
จ้าเดี๋ยววงกลมเลยเนาะค่ะปู
เออตัวเน้นเออส้มนั่นเป็นตัวร่องไว้เอาเออ
ค่ะ
อืม
โอ้ค่ะปูค่ะ
อ๋อ
เอา
เอาคนไหลคนแช่ทั้งสองน้ำเอฟซีก็ได้อันนั้นก็ทั้งทีละได้น้ำปูไปก็ได้เห็นทั้งทีละเออกันกันไอ้มีโศกมีหมันทั้งเอฟซีเอฟมินในบ้านต่างร่วมกันใส่วัดเนาะ
ครับผม
ค่ะปูค่ะ
ครับผม
สาธุค่ะ ปู
เอาเอาเอา
อ๋อครับผมเนาะ
มีโชคมีหมันสุผู้สุคนทั้งเอฟมินเอฟซีเด้อ
ครับผมเนาะ
ค่ะสาธุ สาธุค่ะ
เอาเอาโชคหมันแต่ปีใหม่ให้มีแต่ความสุขความเจริญสุผู้สุคนนั่นล่ะให้มีโชคมีหมันมีชัยได้เฮ่ได้ปังปังเอาเอาเจริญพร
สาธุค่ะ
เออ
อ่า ปู่วัดป่าอุดรนะคะ
ครับผมเนาะ
มาแล้ว เมียน
ตามนั้นแหละพี่น้องเนาะ
อ่าค่ะ เดี๋ยวตัวเลขเลยแนวทาง
เน้นเน้นๆอ่า
เน้นเน้นตัวเลขเรามาให้เน้นเน้น
ว่าวงกลมแดงเลยพี่น้อง
สู้วงกลมแดงอ่าเลย
เนาะศูนย์สี่สาม
อืมแล้วก็เพัดแล้วก็ปู่ก็ว่าอันงวดที่แล้วเขาเจ้าถือทั้งบนทั้งล่างซะเด้
อ่า อ่าครับ
ฉันเล็กตรงกันกับของปู่อีก
ก็พิจารณาเบังแล้วพี่น้องเด้อ
อืม แม่น
ก็อย่าลืมตัดศูนย์สี่ศูนย์อ่าศูนย์สามนั่นสละสี่สาม
อืม
เนาะแต่ว่าสองสี่สองห้าเนี่ยเป็นตัวกัน
อ่า
ผู้ว่า
ตรงกันกับงวดที่แล้วเขาเจ้าถือทั้งบนทั้งล่าง
อ่าเลข
น้องน้องสาวปู่
เลขของสาวเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะก็มาตรงกันซะ
อ่า แม่น
ก็ผู้ใดมักตัวนี้
เพิ่น เพิ่นเลยแบ่งปัน FC
ก็หาไว้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
เนาะสำหรับสองสี่สองห้า
อืม
เนาะสำหรับแนวทางปู่วัดป่าอุดร
วัดป่าอุดรนะคะเอาให้เฮงฟังๆด้วยกันค่ะ
ครับผม
วันที่สามสิบธันวาสี่โมงแรกเนาะมาเองเนาะ
ครับผม
ให้เฮงเฮง
ก็ เพิ่นกำลังสิสร้าง
แม่นร่วมสร้าง
ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้องเก้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วว่าซั่น
เก้าสิบเปอร์เซ็น หรือว่าจะเป็นปริศนาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออเพราะว่าจั่งซั่นล่ะก็
เอา
เอ่อย้อนสายบุญ FC
ค่ะ
อ่าทุกช่องทางล่ะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ร่วมบุญไปนำกันนั่นแหละพี่น้องสุขๆมันมาทุกผู้ทุกคนครับ ผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ